ถ้าคุณใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์มานานจนลืมว่าการมองเห็นโลกที่ชัดว่ายังไง นี่คือวิดีโอที่คุณต้องดู คือส่วนตัวเนี่ยใส่แว่นมาเป็นเวลา สิบ กว่าปีแล้วเนาะ ก็ค่าสายตาก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยนะคะ บางทีมันก็หนักสายตาอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เราต้องพกแว่นไปตลอดบางทีลืมก็ลำบากเหมือนกัน ว่าเออเป็นเวลาที่สมควรแล้วที่จะต้องแบบทำเลสิก
ตาบอดเลยเหรอคะ ก็ของเรานะคะหมอแนะนำแบบวิธี Femto LASIK นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่คณะเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ หก ค่ะ วันนี้มุกมาทำเลสิกที่โรงพยาบาลไทยจักษุค่ะก็สาเหตุที่อยากทำเลสิกนะคะ ก็คือส่วนตัวเนี่ยใส่แว่นมาเป็นเวลา สิบ กว่าปีแล้วเนาะ ก็รู้สึกว่าแว่นเนี่ยทำให้เกิดความลำบากในการใช้ชีวิตมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยเวลามุกเนี่ยไปออกงานหรือว่ามีการรับงานรีวิวเนี่ยบางชุดหรือว่าบางลุคเนี่ยมันก็ไม่เข้ากับแว่นเรานะคะทำให้เวลาเราแบบถอดแว่น หรือว่าต้องเอาแว่นมาใส่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง แล้วก็บางทีก็ใส่แว่นแล้วก็จะมีรอยกดทับที่จมูกอะค่ะทำให้หน้าเนี่ยเป็นคราบถ่ายรูปออกมาก็ไม่ค่อยสวย แล้วก็จะมีแผนทำจมูกนะคะ ก็คือจะมีช่วงหนึ่งที่แบบใส่แว่นไม่ได้เลยก็คิดว่าเออเป็นเวลาที่สมควรแล้วที่จะต้องแบบทำเลสิกค่ะ ก็ค่าสายตาก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ข้างขวาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ข้างซ้าย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีเอียงข้างละร้อยนิดๆค่ะ ปกติใส่แว่นเป็นหลักค่ะ เพราะว่าลองคอนแทคเลนส์แล้วก็คือก็ใส่ไม่เป็นค่ะ ก็เลยให้แบบให้เพื่อนใส่ให้ แต่ก็รู้สึกว่าใส่แล้วก็ไม่สบายตาเหมือนกัน ก็มีเคืองตากับแห้งตาค่ะ ถ้านอกเหนือจากที่จะต้องไปออกงานนะคะ ก็รู้สึกว่าบางทีมันก็หนักสายตาอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบมีอาจจะมีหนักหัวเล็กน้อย แล้วก็เราต้องพกแว่นไปตลอดบางทีลืมก็ลำบากเหมือนกัน ก็คือมุกเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวมากๆเลย แล้วก็เรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราอยากมองเห็นวิวธรรมชาติแบบเต็มตาผ่านสายตาของเราจริงๆมากกว่าแว่นค่ะ ก็คิดมานานแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนึงก็พักความคิดนี้ไป เพราะว่ารู้สึกว่าเลสิกเนี่ยมีราคาที่สูง แล้วก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องศึกษาข้อมูลดีๆค่ะ แต่พอหลังๆเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็เลยวางใจที่จะทำค่ะ โรงพยาบาลที่มุกเลือกนะคะ ก็คือเป็นโรงพยาบาลไทยจักษุค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีฝีมือดีนะคะ มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีค่ะ แล้วก็ได้รับการอบรมเฉพาะทางด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลเองทุกเคสค่ะ ก็ศึกษาเบื้องต้นก็คือชอบที่โรงพยาบาลนี้มากๆเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำที่โรงพยาบาลไทยจักษุค่ะค่ะ ก็หลังจากที่จองก็คือจะมี HDcare ที่ให้คำแนะนำหลังจากการจองเลยว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้าง ก็คือรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ทำให้เรารู้ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องทำอะไรบ้างค่ะ รู้สึกว่าได้รับการดูแลที่ดีมากๆเลยค่ะ ความคาดหวังหลังจากทำนะคะ ก็คือคิดว่าต้องได้ดวงตาที่สดใสมาแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็มองเห็นภาพได้เต็มตามากขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่รอคอยมานานค่ะ แต่งตัวลุคไหนก็เข้านะคะ ใช้ชีวิตสะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวได้เต็มตานะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะคะ ทุกที่มุกจะไปเช็คอินค่ะ ค่ะหลังจากที่ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนะคะ โดยเราเนี่ยควรจะอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าหลังทำเนี่ยเราต้องงดโดนน้ำเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยสวมเสื้อคอกว้างแล้วก็งดแต่งหน้ามาในวันทำนะคะ รวมถึงเนี่ยเราก็ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะคะ สามารถกินได้อย่างปกติเลย แล้วก็วันทำเนี่ยแนะนำให้พาเพื่อนหรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่มาเป็นเพื่อนขณะทำด้วยนะคะ ก็รู้วิธีเตรียมตัวก่อนผ่าตัดแล้วนะคะ ยังไงก็เตรียมตัวไปพบคุณหมอได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาปรึกษาทำเลสิกนะคะ จากที่คุณหมอตรวจเบื้องต้นเนี่ย หนูเนี่ยเหมาะกับการทำเลสิกแบบไหนคะ
ก็ของเรานะคะหมอแนะนำแบบวิธี Femto LASIK นะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ใช้เทคโนโลยีของ
ค่ะ
Femto Laser เนี่ยเข้ามาช่วยในการผ่าตัด ก็จะทำให้การผ่าตัดเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำนะคะ มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ใช้ระยะเวลาพักฟื้นน้อยเห็นชัดไว แถมยังไม่เจ็บด้วยค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ หลายคนเนี่ยกังวลว่าการทำเลสิกเนี่ยจะทำให้ตาบอดไหมคะ
ตาบอดเลยเหรอคะ เป็นไปได้ยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีของเลเซอร์นะ แล้วก็เครื่องผ่าตัดที่ทันสมัยนะคะ ขั้นตอนกระบวนการต่างๆเนี่ยมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยค่ะ
แล้วมันเจ็บไหมคะคุณหมอ
อาจจะแค่รู้สึกหน่วงๆ มีอะไรแตะตาเล็กน้อยนะคะ แต่ในความรู้สึกแบบแหลมคมเนี่ยจะไม่มีค่ะ เพราะเราไม่ได้มีการใช้เข็มหรือว่าใบมีดเลยค่ะ
แล้วใช้เวลาในการทำนานไหมคะ
อ่า รวมสองข้างแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
ถือว่าใช้เวลาน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยใช้สายตาได้กี่วันหลังทำคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ทำแล้วหมอจะแนะนำให้คนไข้ไปนอนพักผ่อนเนาะประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง หลังจากนั้นเริ่มใช้สายตาผ่านฝาครอบตาได้เลยนะคะ
อืม
อาจจะเช็คโทรศัพท์เล็กๆน้อยๆ หรือว่าทานข้าว เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ หกชั่วโมงหลังทำก็ไม่ถึง
อืม
หนึ่ง วันนะคะ แต่ว่าในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะเห็นคาดหวังว่าเห็นเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สามารถที่จะทำงานได้หรือว่าขับรถได้เลยในกรณีที่เราประเมินตัวเองแล้วนะว่าโอเคค่ะ
แล้วอย่างนี้ควรลางานกี่วันไหมคะคุณหมอ
ในกรณีถ้าเป็นงานที่ไม่โดนฝุ่นละอองเยอะหรือว่าของเหลว น้ำและเหงื่อกระเด็นเข้าตาเนี่ยวันรุ่งขึ้นสามารถกลับไปทำงานได้เลยค่ะ อืม ไม่ต้อง
อาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นหลังทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะคุณหมอ
ก็จะมี สอง ข้อหลักๆเนาะ ข้อแรกก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้กันดีก็คือเรื่องตาแห้งหลังทำเลสิก
อืม
ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงหก เดือน ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะคะ เราสามารถแก้ไขด้วยการหยอดน้ำตาเทียมได้นะคะ แล้วก็พักสายตาบ่อยๆ
อืม
โดยเฉพาะคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะนะ ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของแสงแตกกระจายรอบดวงไฟ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน อาจจะมีผลมากหน่อยในกรณีของคนที่ขับรถในช่วงเวลากลางคืน แต่ว่าอาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นในระยะเวลาประมาณ หก เดือนหลังทำผ่าตัดค่ะ
แล้วทีนี้เราจะดูแลตัวเองหลังทำยังไงบ้างคะ
ในช่วงแรกเลย หนึ่ง สัปดาห์หลังทำเลสิกนะคะ หมอก็แนะนำว่าเราควรที่จะหลีกเลี่ยงการสัมผัสฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ของเหลวนะคะ ไม่ให้กระเด็นเข้าตา เพราะว่าเราจะกังวลเรื่องของการติดเชื้อ อันนี้คือในช่วง หนึ่ง สัปดาห์แรกนะ โดยที่หมอจะมียาฆ่าเชื้อนะคะ ให้หยอดอยู่แล้วนะ ส่วนในช่วงหนึ่งเดือนแรกอะค่ะ ก็อาจจะเลี่ยงการว่ายน้ำนะคะไปก่อนค่ะ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนก่อนผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่าตัดกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็หลังทำทันทีนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเห็นลางๆขึ้นบ้างแล้วนะคะ ตอนทำก็ไม่เจ็บเลยค่ะ มีแค่หน่วงๆตอนใช้เครื่องมือถ่างตานิดเดียว แล้วก็ทำเสร็จรวดเร็วมากค่ะ คุณหมอก็บอกแต่ละขั้นตอนทำให้ไม่กังวลตอนทำเลย สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวันหลังจากที่มุกทำเลสิกนะคะ ความรู้สึกแรกที่ลืมตาตื่นมานะคะ ก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นวันแรกที่ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องมีแว่นแล้วนะคะ ภาพที่เห็นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเลยค่ะ มองเห็นตึกไกลๆได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ความรู้สึกเต็มร้อยก็คือให้ร้อยเลยค่ะ ส่วนอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือมีแค่วันแรกนะคะ จะมีเคืองตาเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าอีกวันหนึ่งขึ้นมาก็คือปกติแล้วค่ะ หลังจากที่ follow up กับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าภาพรวมก็คือปกติดีค่ะ แล้วก็จะเห็นภาพชัดขึ้นภายในอีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ความประทับใจที่มีต่อคุณหมอนะคะ ก็คือคุณหมอเนี่ยใจดีแล้วก็ใจเย็นมากๆค่ะ ตอบข้อสงสัยทุกอย่างที่เราสงสัยนะคะ แล้วก็ขณะทำเนี่ยบอกแต่ละขั้นตอนนะคะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะทำให้เราเนี่ยมีความอุ่นใจแล้วก็ไม่มีความกังวลเลยค่ะ เวลาผ่าก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ทุกอย่างปกติดีค่ะ เดี๋ยวมารอดูเมื่อผ่านไปครบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ว่าจะดีขึ้นอีกแค่ไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาสายตาสั้นหรือสายตาเอียงแบบหมูนะคะ ก็เรียนเชิญมาปรึกษาหรือว่าทำเลสิกที่โรงพยาบาลไทยจักษุนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากสถานที่ที่จะได้มาตรฐานสวยงามแล้วนะคะ ยังรวบรวมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่ได้รับการอบรมเฉพาะทางนะคะ มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า สิบ ปีนะคะ รวมถึงมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะสำหรับใครที่ยังลังเลในการทำ Femto LASIK นะคะมูก็แนะนำให้สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่จาก HDcare นะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ดวงตาที่สดใสแบบชีวิตไร้กรอบได้แล้วค่ะ